You spent your life trying to make all your money.
CP Meiji แหล่งรวมเดียวช็อปกินเที่ยวสุดคุ้มสไตล์ซุปตา คลิกเลยตลาดนัดดารา .com Fit Food Always อาหารเพื่อสุขภาพ มาพบกับคนในคลิปนี้ครับ คุณนพกฤษ นิธิเลิศวิจิตรครับ เขาเป็นมาหลายอย่างมากในชีวิตตั้งแต่เด็กกรีดยาง บอยนักมวย นักการเงิน วิทยากร จนวันนี้มาจบที่เป็นนักธุรกิจที่สร้างบริษัทขึ้นมามูลค่าระดับพันล้าน วูดดี้เห็นคลิป
ครับ
แล้วสิ่งแรกเลยที่ผมรู้สึกคือโอ้โห
ครับ
คนคนนี้เนี่ยเอาพลังมาจากไหน
พลังที่มาอยู่ในตัวเนี่ยมันมาจากพลังแห่งการวิ่งหนีความเจ็บปวดในชีวิตมาก่อน เพราะว่าตั้งแต่เล็กเลยเป็นคนที่เกิดในครอบครัวยากจนต้องกรีดยางไปส่งตัวเองเรียนตั้งแต่อยู่ป.4 แล้ว
ผมเคยอ่านหนังสือของพี่
ครับ
มันคนละขั้วกันเลยนะแต่ว่าชีวิตนี้เราได้ลองหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับรับจ้างกรีดยางส่งตัวเองเรียนหนังสือเป็นนักมวยหาเงินเพิ่มมีชื่อมวยว่าหงเหินน้อยเกียรติชนบทเป็นบอยร้านอาหารจนกระทั่งมาเป็นลูกจ้างธนาคารรวมถึงบริษัทเอกชน
ครับ
แล้วไต่มาตามลำดับจนสุดท้ายเป็นเจ้าของและผู้บริหาร
ถามไม่ง่ายเลยทุกวันนี้ถ้าจะต้องบอกว่าอาชีพตัวเองเรามีอาชีพอะไรตอบว่า
ครับ ครับ ตอนนี้เป็นนักธุรกิจและผู้บริหารที่ช่วยเหลือเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน ธุรกิจที่สร้างมากับเพื่อนสนิทเนี่ยตอนนี้ดำเนินธุรกิจมาเป็นปีที่3 ปีที่แล้วก็มียอดธุรกิจ
ครับ
1,300 กว่าล้านต่อปี
สร้างแค่3 ปีเลย
3 ปีถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยขึ้นไปถึง 2,000 กว่าล้าน
มันต้องใช้พลังและกำลังใจแล้วก็ความมุ่งมั่นและความมั่นใจ
ใช่ครับ
มาก
ใช่ครับถึงบอกว่าปรับบางสิ่งที่จากการเป็นนักมวยเนี่ยเอามาใช้ ในการเป็นนักธุรกิจได้ด้วย ตรงนี้แหละที่น่าสนใจ พอกันทีพอกันที พอกันที นี่เป็นเรียกว่าเวทีผืนผ้าใบทุกคนมีเวทีแสดงของตัวเองหน้าที่เราก็คือ ต้องรู้หน้าที่แล้วก็มีความรับผิดชอบก่อน
ครับ
อย่างนักมวยก็ต้องรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบฟิตเตรียมตัวเองให้พร้อม ดูแลบำรุงร่างกายให้ดี
ครับ
จากนั้นมันยังต้องใช้ IQ ด้วย
ครับ
ระบบประมวลผลว่าจะออกอาวุธยังไงจะปิดยังไงจังหวะจะเล่นยังไงรวมถึงต้องมี EQ ที่ดีควบคุมอารมณ์ตนเองได้ฮึดสู้ได้อีกแม้ว่าคะแนนจะเป็นรองแต่เราฮึดสู้ได้อย่างนี้เรียกว่ามีสมดุลของ 3Q
ครับ
IQ PQ PQ คือร่างกายถ้ามี P นี่มันจะทำให้การเคลื่อนไหวคล่องแคล่ว แล้วก็ EQ ด้วย
IQ
ใช่ครับ
PQ Physical Quotient
ขอเช่นใช่ครับ
และ
แล้วก็ EQ
EQ
แต่ว่าธุรกิจจะเพิ่มมาอีก Q หนึ่งเป็น SQ Spiritual Quotient เป็นเรื่องจิตวิญญาณที่ไม่ได้ทำเพื่อเงินทองอย่างเดียว แต่ทำเพื่อผู้คนแล้วเราต้องมีจิตใจที่เหนือกว่านั้น
แล้ว มวยมีไหมฮะ spiritual quotient
เรายังไม่ต้องใช้ถึงจุดนี้แต่ว่าพอเป็นนักธุรกิจเนี่ยเราต้องให้สิ่งที่มีคุณค่าเกินกว่าตัวเราละเราจึงเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จได้
ครับ ครับ
สมมุติเวลาเราเป็นนักมวยจดมวยเข้าหากันเนี่ย
ครับ
เราจะหาจุดโจมตีคู่ต่อสู้ มันเหมือนหาจุดที่เราจะแข่งขันในตลาดพอคู่ต่อสู้ต่อยมาเราหลบแล้วก็เราจะดึงจังหวะ
ครับ อ่า อ่า เดี๋ยว อ่าอ่า
เพื่อทำคะแนนยังไง
อ่า
มันก็อย่างนี้ทีนี้
ครับ
นักมวยที่ไม่ประสบความสำเร็จคือนักมวยที่กลัวเจ็บ
อ่า ครับ
สมมติผมจดมวยกับคุณวูดดี้แล้วผมกลัวเจ็บกลัวอาวุธมาก
ครับ
ผมไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นอันทำอะไรถอยอย่างเดียวแล้วผมก็จะแพ้
อ่า ครับ
ดังนั้นนักมวยที่ดีจึงต้อง
มันต้องโดนบ้างเหรอมันต้อง
หลบ แล้วต้องกล้าออกอาวุธ ไม่ต้องกลัวเจ็บ ไม่ต้องกลัวศอกสวน
แต่คือมันโดนได้บ้าง
ใช่ครับโดนได้บ้าง
โดนได้บ้าง
โดนได้บ้างแต่ต้องมีความอดทนไม่ใช่โดนปุ๊บกูนอนละ
เออ เออ
ไม่ได้การฝึกความอดทนเนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
อืม
เมื่อเราก้าวผ่านมาตรฐานความอดทนของจิตใจไปได้เนี่ย เราจะสามารถรองรับปัญหาที่หนักขึ้นหนักขึ้น
คิดว่าหลายคนจะทำธุรกิจ
ครับ
กลัวเจ็บ
ครับ
ไม่กล้าเผชิญกับความเจ็บ
ถ้าเลือกที่จะไม่ล้มเลยแปลว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่เราสบายใจ
เออ
แต่การสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่เราต้องออกมาจากพื้นที่ตรงนั้น
ครับ
ขยายให้มันใหญ่ขึ้น
เออ
เรียกว่าต่อสู้ภายใต้พื้นที่ชายขอบของความสบายใจ
อืม
ถ้าเราสบายใจแค่วงนี้เนี่ยเราก็จะได้ผลลัพธ์แค่วงนี้แล้วหน้าที่เราคือก้าวออกไป
ครับ ครับ
ไม่เคยเจอกันระดับแชมป์โลกเลยเรากล้า
อ่ะ อ่ะอ่ะ
กล้าชื่อเราก็จะดังขึ้นแต่ถ้าขอชกกับอันดับ10ตลอดเลยมีอันดับกูไม่เอากูถอยลูกเดียว
อ่ะ เออ
เราจะไม่ประสบความสำเร็จ
งั้นเกมพี่ต้องใหญ่
ครับ ใช่ครับ ถึงแพ้แต่เราก็ได้
อืมเคยล้มหนักสุดในชีวิตครั้งไหน
ครับ วันที่เงินเดือนออกคือวันที่เงินใช้หมดเป็นวันเดียวกัน อีก30กว่าวันต้องใช้ credit card รวมถึงกดการ์ดเงินสดเพื่อหมุนต่อดำรงชีวิตต่อให้ได้ตอนนั้นนี่เรียกว่าใช้ชีวิตไม่ถูกต้องมีบิลเรียกเก็บบัตรเครดิตทั้งหมด16ใบต่อเดือน เป็นชีวิตที่เรียกว่า มีภาระหนี้ของผ่อนบ้านผ่อนรถรวมถึงบัตรเครดิตเนี่ยเป็น 120% ของรายรับทั้งเดือนช่วงนั้นถือว่าสาหัสที่สุด
ตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้ในการที่จะบริหารชีวิต
ใช่ครับมีความรู้หาเงินอย่างเดียวแต่ว่าบริหารเงินกับคุมความต้องการของตัวเองไม่เป็น
เออ เออ
พอมีเงินปุ๊บเราก็อัปเกรดรถ อัปเกรดบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตแบบสนุกสนาน
อันนั้นหนักสุดเลยป่ะอันนี้ถือว่าเป็นการล้มเลยหรือป่ะ
ใช่ครับ ใช่ถือว่าล้มแบบชนิดที่ว่าเรารู้สึกว่าชีวิตทำไมต้องเป็นแบบนี้วะ
อืม
เหมือนนักมวยที่ถูกรัวหมัดอะ
โอ้โห
กูจะไปไงต่อดีวะ
ครับ
รัวหมัดเป็นชุดเลย
ครับ
จนมึนกับสถานการณ์นั้น
อืม อืม
SQ มันเลยหายหมด
อ๋อ
ทีนี้พอโดนปุ๊บเนี่ยไอ้คำว่า pause นักมวยที่โดนหนักๆ pause ก็คือลงไปนับ 8อย่างนี้คือ
ครับ
pause ให้กับชีวิต เพื่อตั้งสติขึ้นมาใหม่เพราะว่าถ้าเราดื้อยืนต่อเนี่ยโดนน็อกแน่
ครับ อ่า
โดนยำจนเมาแน่
งั้นก็ลงมาหน่อย
ใช่ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าลงมาแล้วก็นอนยาวนะไม่ใช่อันนี้คือ
ไม่ลงมาก็เฮ้ยตรงไหนน่านอนดีไม่ใช่อย่างนั้น
<laughs>
เราต้องเฮ้ยเดี๋ยวกูต้องสู้ใหม่เว้ยยังมีหวังอยู่ยังมีหวังอยู่
อืม
ครับ
บางทีเรายืนนานมาก
ครับ
จนเราเบลอ
ใช่
มันต้องลงมาคุกเข่าหรือว่านอนจริงๆนะบางคนนะ
ใช่ ใช่ครับ
ผมว่าวิวจากฝั่งเนี่ย
ครับ
บางทีเราก็เห็นอะไรที่เราไม่เห็น
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วพอนอนสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็เตรียมที่จะลุกขึ้นใหม่ๆดังนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยถ้าเจออะไรที่มันสาหัส
เยี่ยม สู้ได้หมดเราผ่านสถานการณ์นั้นมาแล้ว
เออ
ครับ นี่คือเป็นที่มาที่เวลาสอนไอ้สัมมนาที่เห็นในคลิปทำไมพลังสูง
เออ โอ้เยอะมาก
เพราะเราผ่านมาหมดแล้วทุกอย่างในชีวิตเลยมันทำร้ายเราไม่ได้อีกแล้ว
เออ เออเออ
เราจึงอยากจะเป่าประกาศให้ผู้คนในประเทศนี้ในโลกนี้รู้ว่าชีวิตคุณน่ะคุณเกิดมาเพื่อเป็นผู้ชนะคุณไม่ต้องกลัวมันแต่ขอให้ใช้ปัญญาแล้วก็หัวใจที่ถูกต้องเนี่ยเราจะก้าวผ่านมันไปได้
อืม โอ้พลังพี่มาเต็มเลยนะวันนี้
ครับ ครับ
และตอนนั้นอาชีพบ่อยเป็นไง
อาชีพบ่อยนี่เรียกว่าเป็นอาชีพที่จำเป็นเพราะหลังจากที่ผมเอนทรานติดที่สงขลานครินทร์เนี่ย
แต่ อืม
ก็เป็นเด็กเกเรหลงแสงสีจนกระทั่งเรียนต่อไม่ไหวปี2เจอ
ครับ
third probation เข้าไป
โอ้โห
1.66 เกือบจะ retire แล้วตัดสินใจลาออกเลย แล้วก็ไม่มีใครส่งเรียนละผมเลยต้องหาเงินส่งตัวเองเรียนราม
ครับ ครับ
ด้วยกันไปเป็นบ่อย แต่เป็นบ่อยก็ได้บทเรียนอีกนะ
คุณเท่าที่อ่านเนี่ยคุณเสิร์ฟที่ภัตตาคาร
ครับ ครับ มีที่คุ้มหลวงแล้วก็ตำหนักไทย
ตำหนักไทยเขาไม่มีใช่ไหมทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ ใช่เขาเลิกไปแล้ว
ตำหนักไทยเป็นสเก็ตป่ะ
ใช่ครับ
เออ
บัสบอยส่งสเก็ต
แต่แล้วคุณ
ผมเป็นกัปตันเลยไม่ต้องใส่สเก็ต
อ๋อ เออเท่าที่อ่านคือคุณจะมีเทคนิค
ครับ
ในการเอาชนะใจ
ใช่ครับ
ผู้บริโภคหรือว่าลูกค้า
ใช่ครับ
ยังไง
เรียกว่าอ่านความคาดหวังของผู้บริโภค
เออ
เช่น
เช่น
เราจะดูเลยว่าจานเขาถึงจังหวะเขาจะเรียกเปลี่ยนหรือยังแต่เราไม่ต้องรอเขาเรียกเราไปเปลี่ยนให้ก่อน
เออ
ก่อนที่เขาจะยกมือผมจัดการเรียบร้อย เขาก็จะรู้สึกพึงพอใจ เราก็ต้องใช้จิตบริการที่สูงรวมถึงอ่านความคาดหวังสายตามอนิเตอร์ตลอดเลยว่ามีอะไรที่เราจะต้องเติมให้บริการเขาแบบพึงพอใจสุดๆนี่คือสิ่งที่ผมทำมา
อืม งั้นชีวิตตั้งแต่นู้นตอนนี้เป็นบ่อยนี่คือเติมเต็ม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้กับทุกคนที่อยู่ในชีวิต
ใช่ครับใช่ครับทำให้เราฝึกความอดทนจากที่เป็นคนที่ อยากให้คนอื่นบริการเที่ยวนี้เราบริการคนอื่นช่วงแรกๆมันฝืนมากเลย ตั้งเป้าว่ากูจะไม่เป็นบ่อยนานกูต้องจบรามให้เร็วที่สุด
ครับ
ทำท่านี้กับตัวเองเลย
เหรอ
แล้วผมก็จบใช่ครับผมมีท่านี้ประจำเลย
อย่างนี้เลยเหรอ เออ
<laughs> มันใช่อารมณ์ทุกวันนี้ทำเวลาสอนบนเวทีแล้วให้คนอื่นฮึดสู้
<laughs> เออ อ่า
เวลาเจอปัญหา
ยังไงฮะ
เวลามีความกลัว
อ่ะ
นำพาตัวเองมาถึงอารมณ์พอกันทีเลย
อ่ะ
พอกันทีแล้ว
อ่ะ
พอกันทีแล้ว
อ่ะ
กูไม่ยอมอีกแล้ว
มันรู้สึกจริงๆเนาะ
ใช่ครับมันมีภาษากายเชื่อมกับระบบความคิดของเราทุกสิ่งที่เป็นปัญหาชีวิตเขาจัดการได้
โอ้ อืม
อยู่ในกำมือเขาอยู่ในกำปั้นเขาอย่าดูถูกตัวเอง
อืม อ่า
อย่ายอมให้ปัญหากดทับอยู่เพราะปัญหามันก็เหมือนกับคนนักเลงโตที่ชอบรังแกคนที่อ่อนแอ
อืม อืม
แต่ถ้าใครสู้ปัญหามันจะถอยแล้วลูกพี่ปัญหามันก็จะมาหาเราอีกนะไอ้ปัญหาถอยไปมันไม่ยอมมันไปเรียกลูกพี่มันมา
อืมอืม <laughs> ใหญ่กว่าเดิมอีก
ลูกพี่มันใหญ่กว่าเราก็ต้องสู้กับลูกพี่มันได้แล้วในที่สุดพอเราเป็นแชมเปี้ยนเราเป็นเจ้ายุทธจักรเนี่ยปัญหามันจะศิโรราบให้เรา
เออ
ปัญหามึงมาเลยกูไม่กลัวมึงอีกแล้ว
อ่า
กูเตะแน่
อ่า
กูทีบเลยมึงสู้เหรอเอ้าสู้กับกูเหรอ ปัญหามันงัวเงียกับเราเราผลักมันออกไปก่อนแล้วค่อยเตะมันอีกทีนึง
อืม เออเออผลักไปแล้วก็
ใช่แล้วค่อยเตะมัน
เตะไปอีกทีนึงเออ
เพราะว่าถ้ามันรัวเราอยู่แล้วเตะมันจะไม่โดนปัญหาผลักตัวเองออกมา
อืม ผลักตัวเองออกมา
ดึงตัวเองออกมาให้เหนือกว่าปัญหาหน่อย
เออ
อย่าใช้ปัญญาระดับที่ปัญหามันเกิด
ครับ
เราต้องมีปัญญาที่สูงกว่าปัญหา
เออเอออุ้ยได้ keyword แล้ว
ใช่ ครับ
ปัญญาที่สูงกว่าปัญหาแต่ถ้าปัญญาต่ำกว่าปัญหานี่โอ้
ใช่ครับ เราจะโดนปัญหาเล่นงาน
จบเลย
จนกระทั่งชีวิตจบเห
อ่านหนังสือพี่มามันจะมีจุดหนึ่งที่
ครับ
พี่เหมือนทำบริษัทอยู่แล้ววันหนึ่งก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นนายเลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมอะไรถึงทำให้คิดแบบนั้น
ใช่ใช่มันมาจากการถูกกดไว้ตั้งแต่สมัยเด็กพอชีวิตมีแต่ความขาดแคลนเนี่ยเราอยากเป็นคนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ
ครับ
พอเป็นบัสบอยปั๊บก็ถามเลยว่ามีวิธียังไงที่จะเป็นกัปตันได้
อ่า
รุ่นพี่ก็สอนผมก็ฝึกตัวเองภายใน3 เดือนสามารถก้าวหน้าเป็นกัปตันได้
อ่า
พอเราจบรามจบปริญญาตรีสอบเข้าทำงานธนาคารกรุงไทยปุ๊บผมก็ถามพี่ทำไมถึงให้เป็นหัวหน้าเร็วรุ่นพี่ไม่ตอบชี้ไปหัวหน้าปัจจุบันผมถามดูอายุเท่าไหร่เขาบอก48ละ
ครับ
งั้นกูไม่รอแล้วเพราะตอนนั้นผมเพิ่ง24 เลยถามพี่แล้วทำไมวิธีนี้มีวิธีไหนเขาบอกสอบเป็นนักเรียนทุนสิ
อ่า
ผมเลยเลือกสอบชิงทุนเป็นนักเรียนทุนธนาคารกรุงไทยตั้งแต่นั้นมาก็สำนึกแห่งความเร่งด่วนที่จะ สร้างความสำเร็จเนี่ยมันเกิดอยู่ในตัวผมตลอดเวลาเลยนี่เป็นที่มาที่เกิดจากการที่เราไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่
อืม
แม้ทุกวันนี้สร้างบริษัทเป็นพันกว่าล้านแล้วยังไม่ยอมหยุดนิ่งอยู่กับที่
จะไปต่อ
มองเทรนด์ของโลกว่าบริษัทแสนล้านเขาทำยังไงเพื่อเอาแนวคิดบริษัทแสนล้านมาสร้างบริษัทหมื่นล้านที่ประเทศไทยเพื่อไปต่อให้ยิ่งใหญ่ให้ได้
ครับ โอ้โหอยากรู้จักกับ partner คุณแล้วล่ะ
ครับ partner คนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลย
เหรอ
ทุกวันนี้คบกัน46 ปีแล้ว
แล้วเขาเคยลำบากมาก่อนไหมครับ
เขาก็ตอนเด็กก็ลำบากกำพร้าพ่อ
อืม
ก็ช่วยแม่ขายน้ำเต้าหู้ต่อสู้กันมาแต่เขามุ่งมั่นมีฝันที่จะเป็นหมอในที่สุดเขาจบหมอที่ศิริราช
ครับ
ในที่สุดก็หลงไหลธุรกิจเครือข่าย
เออ
ไปทำธุรกิจเครือข่ายจนเป็นมนุษย์เงินล้านมาหลายค่ายแต่สุดท้ายก็มองว่าไปช่วยคนอื่นทำแต่สุดท้ายมันไม่ยั่งยืนจริงเรามาจับมือกับเพื่อนรักแล้วเปิดบริษัทเลยดีกว่า
อืม นี่กี่ปีแล้วนะฮะ
นี่3 ปีกว่าแล้วครับ
ไม่ธรรมดานะนี่
ครับ
เป็นหมอมากี่ปีแล้วครับ
เป็นหมอมา 20 กว่าปีแล้วครับ
แต่ทำไมตัดสินใจที่จะทิ้งวงการแพทย์